สวัสดีค่ะ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนแล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่อาจหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโต แม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่เลยนะเพราะค่าน้ำนม แม่นี้แม่มีพระคุณ ที่กำเนิดเรามา แม่เอ้ย จำไม่ได้อะที่ชื่ออะไร เอาแล้วพี่ดาก่อนพี่ดาก่อน
หนูรักแม่หนูอยากให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงและและหนูอยากให้แม่มีความสุข และหนู ถ้าชาติหน้ามีจริงหนูขอเกิดมาเป็นลูกแม่อีกครั้งค่ะ
หนูรักแม่หนูอยากบอกว่าหนูรักแม่ที่สุดในโลก
หนูรักแม่มากที่สุดในโลกเลยค่ะหนู หนู เดี๋ยวเห็นฟันหมด หนูรักแม่หนูอยากให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงแล้วหนูขอให้แม่ และหนูขอให้แม่รักหนูไปตลอดกาลหนูทำผิดกับแม่มาเยอะแต่ว่าหนูอยากให้แม่ให้อภัยหนูแม่ให้อภัยหนูได้ไหมคะ
อืมค่ะ